พระเยซูทรงโกรธพระเจ้าทรงโกรธเมื่อเด็กนั้นไม่รับการดูแลนะคะมีสถิติมากมายที่น่ากลัวในโลกใบนี้ที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยเช่น 25% ของเด็กในอเมริกาเนี่ยเติบโตโดยไม่มีพ่อ โอ้โหก็คือว่าเป็น single mom คือต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกหรือ 50% ของเด็กในสเปนเติบโตโดยไม่มีพ่อเช่นกันนะ 75-76% ของเด็กแอฟริกันอเมริกันที่อยู่ในอเมริกาที่เป็นเด็กผิวสีเนี่ย 75% ไม่มีพ่อโอ้โหพี่น้องคิดดูนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะเด็กไม่ถูกดูแลหลายคนนั้นทิ้งเด็กไว้กับคนใช้คนใช้ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะแต่หมายว่าพ่อแม่มัวไปทำอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยเด็กไม่ถูกดูแลพี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและปัญหาจะเกิดขึ้นในครอบครัวนั้นอย่างแน่นอนที่ไม่ดูแลลูกนะคะ 3.2 นะสิ่งที่พระเจ้าพิโรธนอกจากการไม่ดูแลเด็กแล้วก็คือพระเจ้าทรงพิโรธเมื่อคนที่อยู่ในความยากลำบากถูกปฏิเสธการช่วยเหลือ พี่น้องดังนั้นใครที่ยากลำบากมาเราจะต้องช่วยเหลือเอเมนไหมพี่น้องนะคะนี่คือการฝึกนะ ที่จะมีจิตใจแบบพระองค์นะคะ พระองค์ทรงพิโรธเมื่อคนที่อยู่ในความยากลำบากถูกปฏิเสธการช่วยเหลือลูกา 11 ข้อ 46 นะบอกว่าวิบัติแก่เจ้าพวกบาเรียนด้วยเพราะพวกเจ้าเอาของหนักที่แบก ยากนักวางบนมนุษย์แต่ส่วนพวกเจ้าเอง ไม่จับต้องเลยแม้แต่นิ้วเดียวนะนี่คือไม่สนใจนะ นี่มีสถิติที่เกี่ยวข้องกับสึนามิอีกพี่น้องรู้ไหมว่ากลับมาเรื่องเด็กนะ ทุกสถิติมีบอกว่าทุก24ชั่วโมง ของแต่ละวัน1วันมีกี่เท่าไหร่มีกี่ชั่วโมงครับพี่น้อง1วันมี24ชั่วโมงทุก24ชั่วโมงเนี่ยคิดดูว่ามีเด็กเสียชีวิตทั่วโลกเนี่ย กี่คนให้พี่น้องทาย ในวันเดียวเนี่ยนะทั่วโลกมีเด็กตายกี่คน ตายทุกวันเลยเนี่ยกี่คน 30,000 คนนะทั่วโลกนี้มีเด็กเสียชีวิต 30,000 คนในทุกวันนะคะพี่น้องเด็กที่เสียชีวิตนี้ไม่ใช่ด้วยโรคเอดส์นะคะเป็นสถิติที่ 30,000 คนที่เสียชีวิตด้วยโรคที่จริงๆป้องกันได้ นะป้องกันได้เช่นโรคหัดเยอรมันคอตีบไอกรนคางทูมไข้ไทฟอยด์ไข้มาลาเรียซึ่งป้องกันได้หมดเลยแต่ไม่ถูกป้องกันเด็กพวกนี้ไม่ถูกดูแลก็จะตายไป วันละ 30,000 คน สึนามิที่ผ่านมาพี่น้องนะทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยพี่น้องคิดว่าเสียชีวิตไปเท่าไหร่คะ ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเสียชีวิตไปรวมหมดเลยทุกประเทศเนี่ยรวมกันประมาณ 240,000 คนที่เสียชีวิตไปโอ้โหข่าวนี้ดังมากสะเทือนใจไปทั่วโลกทั่วโลกพยายามระดมเงินกันมาใช่ไหมคะช่วยเหลือซับน้ำตาอะไรอย่างนี้นะคะทั่วประเทศต่างๆระดมทุนกันแบบเป็นหลักหลายพันหลายหมื่นล้านเลยจากทั่วโลกช่วยกันพี่น้องเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ ประสบภัยและเศร้าโศกจากไอ้ตาย 240,000 คนเนี้ยแต่พี่น้องรู้ไหมว่า 240,000 เนี่ยถ้าเทียบกับเด็กเนี่ยก็คือเด็กถูกสึนามิทุก8วัน 8 3 30,000เมื่อกี้ฮะ8 3 24 240,000ของเด็กตายลงทุก8วันถูกไหมก็คือเด็กพวกนี้ถูกสึนามิทุก8วันตุ้ม เด็กนี้ก็ตาย และสถิติที่ตายส่วนใหญ่นะคะตายด้วยโรคอะไรรู้ไหมพี่น้องตายด้วยโรคท้องร่วงหรืออุจจาระร่วง อุจจาระร่วงจากอะไรคะ จากการดื่มน้ำไม่สะอาด นะมี ในโลก ที่3เราก็เป็นโลกที่3นะมีประเทศยากจนมากมายพี่น้องที่น้ำเขาไม่สะอาดและทำให้เด็กเบบีที่กินเนี่ย เสียชีวิตลง น่าสงสารไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่คนที่อยู่ในความยากลำบากนะไม่รับการดูแลไม่รับการช่วยเหลือและพระเจ้าทรงพิโรธนะพระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดที่หดมือไว้จากการช่วยเหลือ ในวันที่คนอื่นยากลำบากวันหนึ่งเขายากลำบากแล้วเขาร้องขอความช่วยเหลือเขาจะไม่ถูกช่วยเหลือโอ้โหนะก็เหมือนที่อาจารย์โอบอกใช่ไหมหว่านสิ่งใดก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นดังนั้นเราต้องเป็นไงคะไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือเอเมนไหมคะและเราจะรู้สึกไม่พอใจนะถ้าคนที่อยู่ในการช่วยเหลือไม่รับการช่วยเหลือด้วยประการที่4ประการสุดท้ายนะคะของการฝึกฝนที่จะมีใจแบบพระองค์ข้อ1คืออะไรนะคะสนใจสิ่งที่พระเยซูทรงสนใจคือสนใจในคนและคริสตจักรซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ประการที่2คือไม่สนใจสิ่งที่พระองค์ทรงไม่สนใจพระองค์ไม่สนใจเรื่องอะไรบ้างคะความร่ำรวยพระองค์ไม่สนใจเรื่อง ความสร้างความประทับใจให้คนนะข้อ3คือต้องเรียนรู้ที่โกรธในสิ่งที่พระองค์ทรงพิโรธพระองค์ทรงโกรธเมื่อคนทำอย่างไม่ถูกต้องโดยเฉพาะกับเด็กและคนที่อยู่ในความยากลำบากนะประการที่4ประการสุดท้ายก็คือเราต้องเสียสละในสิ่งที่พระเยซูเสียสละโอ้โหนี่คือจิตใจที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้องจิตใจที่ยิ่งใหญ่คือจิตใจที่ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองแต่อยู่เพื่อผู้อื่นพี่น้องคุณค่าของเราเนี่ยศักดิ์ศรีของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนพี่น้องศักดิ์ศรีของการมีชีวิตอยู่ของเราแต่ละคนอยู่ที่ว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร เราอยู่เพื่อใคร ไม่ใช่ว่าฉันเกิดมาเพื่อจะอยู่เพื่อเลี้ยงมิกกี้โอ้นี่ศักดิ์ศรีต่ำมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> คือ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราควรจะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่สูงส่งคือเพื่อพระเจ้าเพื่อผู้อื่นเพื่อแผนการพระเจ้าเพื่อจะคงสิ่งดีงามไว้ในนิรันดรการมีสิ่งหนึ่งที่ไม่บุบสลายและอยู่นิรันดรการนั่นคือคริสตจักรไงพี่น้องเรายังต้องอยู่เพื่อคริสตจักรเอเมนไหมพี่น้องอยู่เพื่อสิ่งที่นิรันดรการอยู่เพื่อสิ่งที่มีค่าถาวรมากกว่าอยู่เพื่อบางสิ่งที่มันนี่เหรอคุณค่าของเราคืออันนี้หรืออย่างเงี้ยพี่น้องดังนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเสียสละชีวิตเพื่ออะไรพี่น้องแม้ว่าคนเรานั้นมีอยู่2ประเภทเท่านั้นคน2จำพวกนะดูซิว่าเราเป็นคนประเภทไหนประเภทที่1คือเป็นคนที่เป็นผู้รับนะ the taker เป็นผู้รับ ลักษณะคนเป็นผู้รับคืออะไรคะ ชอบรับไงแปลว่าไงฮะ ก็ต้องเป็นคนขาดแคลนตลอดเวลา เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เพียงพอขาดแคลนตลอดต้องการทุกสิ่งอย่างในชีวิตชีวิตเขาจะมีแต่ความขาดแคลนไม่พึงพอใจทั้งคนไม่พึงพอใจสถานการณ์อะไรก็เติมเต็มเขาไม่ได้เพราะเขาอยากจะรับไว้รับไว้เอาอีกจะเอาอีกนะโอ้ขาดแคลนตลอดเวลานี่คือชีวิตวิถีชีวิตแบบคนที่ชอบเป็นผู้รับ อีกวิธีหนึ่งคือเป็นวิถีของคนประเภทที่สองคนที่เป็นผู้ให้ the giver the giver เป็นไงคะ ต้องเริ่มจากการที่เป็นคนรู้สึกอะไรคะพึงพอใจที่มีอยู่ก่อนพี่น้องเราจะให้คนอื่นไม่ได้ถ้าเราไม่พอใจสิ่งที่เรามีถูกไหมเพราะเรายังอยากได้เข้ามาเหมือนที่เคยแบ่งปันไปนั้นคนที่จะเป็น the giver หรือผู้ให้ต้องเริ่มจากพอใจสิ่งที่มีแล้วก็เริ่มรู้สึกอิ่มเอมใจใช่ไหมคะเริ่มรู้ว่าตัวเองมีความหมายชีวิตอย่างไรอยู่เพื่อใครอยู่เพื่ออะไรแล้วให้ออกไปเขาก็จะเป็นผู้ให้เอเมนไหมคะพี่น้องพระเยซูเป็นแบบนั้นนะคะมาระโก10ข้อ45บอกว่าเพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของพระองค์เองให้เป็นค่าไถ่คนเป็นจำนวนมากแปลว่าพระองค์มาเนี่ยมาเซิร์ฟมาปรนนิบัติยังไม่พอนะแถมตัวเองให้ด้วย โอ้โหเป็นไงปรนนิบัติไม่พอนะแถมทั้งตัวให้เลยนะนี่คือพระองค์นั้นแบบโอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากมีใครจะรักเราแบบนี้ไหมนะคะไม่มีเลยนะพี่น้องนะคะ มาระโก8ข้อ35มาระโก8ข้อ35บอกว่าเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราผู้นั้นจะได้ชีวิตรอดนะดังนั้นพระเจ้าได้ท้าทายเราให้เรานั้นไม่หวงแหนชีวิตของเราแต่เสียสละชีวิตนี้ให้กับผู้อื่นและชีวิตเราจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงเอเมนไหมคะคุณค่าของเราจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของเราคุณค่าของเราจะไม่ได้ขึ้น 3S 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 นี่ไม่ขึ้นอยู่กับนี้เช่นเงินเดือน salary เนี่ยไม่ใช่ไม่ขึ้นอยู่กับ status เพราะ status เปลี่ยนไปได้เมื่อฐานะสถานภาพทางสังคมลดลง และคุณค่าของเราไม่อยู่ที่เซ็กส์หรือว่าคู่ครองของเราที่ต้องมีกี่คนนะคะนี่คือคุณค่าของเราอยู่ที่ว่าเรารับใช้ใครอยู่ นี่แหละเป็นตัวตอบว่าเราได้เสียสละสิ่งนั้นเพื่อใครก็จะเป็นคุณค่าแบบนั้นพระเจ้าอยากให้เราเสียสละเพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาณาจักรพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้องนะคะนี่คือ4ประการนะคะที่เราจะได้พัฒนาชีวิตแบบพระเยซูคริสต์นะคะทบทวนด้วยกันข้อหนึ่งคืออะไรนะคะ เห็นคุณค่าไม่ใช่อะไรนะเอาใจใส่สิ่ง สนใจสิ่งที่พระองค์ทรงสนใจไม่สนใจสิ่งที่พระองค์ไม่สนใจโกรธในสิ่งที่พระองค์โกรธและเสียสละสิ่งที่พระองค์เป็นแบบอย่างในการเสียสละให้เราแล้วเราอธิษฐานด้วยกันนะคะพระบิดาสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้าที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นแบบอย่าง